ทำไมคิ้วไม่เท่ากันสองข้าง บ่งบอกถึงโครงสร้างเสียสมดุล เมื่อเรามองไปที่หน้าบุคคลหนึ่งบุคคลใด บริเวณคิ้วนั้น ภายใต้ของคิ้วจะเป็นที่ตั้งของกล้ามเนื้อ หากกล้ามเนื้อใต้คิ้วทำงานได้ไม่เท่ากัน จะส่งผลให้ระดับคิ้วไม่เท่ากัน กล้ามเนื้อที่ทำงานไม่เท่ากันแสดงว่าเส้นประสาทที่มีสีเหลืองๆนี้ ส่งสัญญาณกระแสประสาท หรือคล้ายๆว่าสัญญาณไฟมาไม่เท่ากัน สัญญาณไฟเหล่านี้ยาวตรงมาจากบริเวณในสมอง ซึ่งจะต้องลอดบริเวณกระโหลกที่เชื่อมต่อกับตรงบริเวณกระดูกคอ แล้วก็แถวบริเวณกราม ดังนั้นบริเวณนั้นหากมีการบิดเบี้ยวไปจะทำให้สัญญาณประสาทมาบริเวณนี้ได้แตกต่างกัน ระหว่างด้านซ้ายและด้านขวา ซึ่งถ้าเรามองย้อนไป บริเวณนั้นจะมีทั้งหลอดเลือดและเส้นประสาทที่เป็นตัวเชื่อมโยงระหว่างศีรษะด้านบนและร่างกายด้านล่าง รวมไปถึงกล้ามเนื้อที่มีการโยงตั้งแต่กะโหลกศีรษะคอ ยาวลงมาถึงบริเวณหลังล่างและเชิงกราน ดังนั้นเมื่อด้านบนมีการบิดไปก็จะส่งผลกับบริเวณด้านล่าง จะเห็นว่าร่างกายมนุษย์มีการเชื่อมต่อกัน ตั้งแต่ศีรษะจรดเท้า ดังนั้นบริเวณใดบริเวณหนึ่งหากมีการเสียสมดุลไป หรือบิดเบี้ยวไปจะส่งผลกระทบกับบริเวณอื่นๆในร่างกายมนุษย์เช่นกัน